มานะ ชายวัยกลางคนผู้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ สมบัติ นักธุรกิจผู้มั่งคั่ง แต่จิตใจไม่สะอาด
มานะในชุดเสื้อผ้าเรียบง่ายกำลังก้มลงเก็บกระเป๋าสตางค์สีดำที่ตกอยู่บนพื้น แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบใบหน้าของเขา เงินจำนวนมากในกระเป๋านี้ ถ้าเราเก็บไว้ ก็คงช่วยแก้ปัญหาหลายอย่างในชีวิตเราได้ มานะเปิดกระเป๋า เห็นเงินสดจำนวนมาก และนามบัตรของสมบัติ มานะยืนอยู่หน้าโต๊ะทำงานของสมบัติ สมบัติกำลังมองมานะด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยาม ข้างหลังสมบัติมีวิวเมืองที่ดูร่ำรวย มานะยื่นกระเป๋าคืน คุณสมบัติครับ ผมเจอกระเป๋านี้ตกอยู่หน้าออฟฟิศของคุณครับ สมบัติรับกระเป๋ามาอย่างไม่ใส่ใจ อ๋อ ขอบใจ นายคงหวังอะไรสินะ มานะ สีหน้าจริงจัง ผมไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทนครับ แค่อยากให้ของคืนเจ้าของ สมบัติหยิบธนบัตรใบหนึ่งออกมาจากกระเป๋า และยื่นให้มานะ นี่ค่าขนมเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นรางวัล มานะยืนอยู่ริมถนน เขากำลังถือธนบัตรที่สมบัติให้มา แต่ในมืออีกข้าง เขากลับถือเหรียญจำนวนหนึ่ง เพื่อบริจาคให้กับขอทานที่นั่งอยู่ข้างทาง เสียงภายใน เงินที่ได้มาโดยไม่บริสุทธิ์ใจ ย่อมนำมาซึ่งความไม่สบายใจ แต่คุณค่าของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สิน แต่อยู่ที่ความดีงามที่เราได้ทำ มานะยิ้มอย่างอบอุ่น และวางธนบัตรลงในกล่องรับบริจาคของขอทาน และเดินจากไปอย่างสบายใจ